สวัสดีเช้าวันเปิดเทอมใหม่ค่ะ เราเริ่มเปิดเรียนกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแนนจะสอนเด็กๆในหน่วย รู้รอบปลอดภัย เด็กๆจะต้องเริ่มเรียนอีกแล้วนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจเรียนที่คุณครูแนนสอนนะคะ คุณครูแนนมีเพลงให้เด็กๆฟังหนึ่งเพลงค่ะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เอาละค่ะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง เด็กๆต้องตั้งใจฟัง และต้องตั้งใจดูที่คุณครูแนนสอนนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่โรงเรียน ถ้าเรามาโรงเรียนเราต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเรามาโรงเรียน โรงเรียนวัดหนองจอกของเรา มีเครื่องเล่นสนามมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น ชิงช้า ชิงช้าที่เราไกวค่ะ เราไม่ควรยืน ยืนบนชิงช้าแล้วเล่น เราควรจะทำไมคะ ควรจะนั่งบนชิงช้านะคะ แล้วก็ไม่แกว่งแรง แกว่งแรงจนเกินไป แล้วก็ไม่ให้เพื่อนแกว่งชิงช้าอย่างแรง เพราะเราอาจจะเกิดพลัดตกลงมา ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ แล้วโรงเรียนวัดหนองจอกก็ยังมีสไลเดอร์ที่ลื่นค่ะ สไลเดอร์ไม่ควรเอาหัวลื่นลงมานะคะ เราควรจะใช้ก้นนั่งแล้วลื่นเหยียดขาตรงแล้วลื่นลงมาค่ะ ถ้าเราไม่ทำตามที่คุณครูแนนบอกจะเกิดอันตรายเช่น หัวแตกคางแตกฟันหักแขนหักขาหักได้นะคะ การระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อตัวนักเรียนอยู่ที่บ้าน ถ้าบ้านเด็กๆคนใดที่มีบันได เราไม่ควรวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงนะคะ เราจะต้องทำไมคะ จะต้องเดินขึ้นลงบันไดอย่างระมัดระวัง ถ้าเราวิ่งเราอาจจะพลัดตกบันไดแล้วทำไงคะ ศีรษะแตก คางแตก ปากแตก ฟันหัก แขนหัก ขาหักได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะควรเดินขึ้นลงบันไดค่ะ สารเคมีที่ทำความสะอาดภายในบ้าน เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น น้ำยาล้างรถ น้ำยาขัดห้องน้ำ และอีกมากมาย เราไม่ควรไปหยิบมาเล่น ถ้าเด็กๆคนไหนไม่รู้ ผู้ปกครองอาจจะใส่ขวดไว้แล้วไปหยิบมาดื่มเห็นสีสันสวยงามก็จะทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปหยิบน้ำยาที่มีสารเคมีอันตรายนะคะ เราควรจะถามผู้ปกครองหรืออยู่ในความดูแลของผู้ปกครองถ้าเราหยิบมาใช้ในงานต่างๆนะคะ แต่เราไม่ควรหยิบโดยพลการค่ะ เราต้องให้ผู้ปกครองหยิบนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่มีประโยชน์และอันตรายมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้แก่ โทรทัศน์ เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็น กระติกน้ำร้อนที่เป็นกาน้ำร้อนนะคะที่เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้า และมีอีกมากมายเลยที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเราค่ะประโยชน์ของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ช่วยในการอำนวยความสะดวกสบายให้กับคนในบ้านและกับเรานะคะ อันตรายของเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าเราใช้อย่างไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดอันตรายได้ อย่างเช่นปลั๊กไฟที่เราใช้เครื่องไฟฟ้าแล้วนำไปเสียบ ถ้าปลั๊กไฟเกิดการชำรุดก็จะทำให้เกิดไฟช็อตได้ หรือไฟไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรใช้อย่างระมัดระวัง และดูแลความปลอดภัยของคนในบ้านและตัวเราเองด้วยนะคะ และดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ให้ชำรุดด้วยค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อได้ยินสัญญาณเตือนภัย เมื่อเด็กๆได้ยินสัญญาณเตือนไฟที่ดังกริ๊ง ตามสถานที่ต่างๆ เช่น โรงพยาบาล โรงเรียน สถานีตำรวจ หรือห้างสรรพสินค้า เมื่อเราได้ยินเสียงนี้ให้เราทำไมคะ รีบวิ่งไปในที่โล่งแจ้งออกจากสถานที่นั้นออกมา แล้วก็อยู่ในสถานที่บริเวณโล่งๆ กว้างๆ นะคะ ไม่เข้าไปอยู่ข้างในเพราะอันนั้นเป็นสัญญาณเตือนภัยอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ การสังเกตสิ่งแวดล้อมที่เป็นสัญญาณเตือนภัย เมื่อเด็กๆสังเกตสัญญาณเตือนภัยหรือสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายเช่น เหม็นกลิ่นไหม้ เราอาจจะรู้สึกว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้อะไรนะ อาจจะเป็นคุณแม่ตั้งหม้อต้มน้ำไว้ในครัว แล้วลืมอาจจะเกิดหม้อไหม้แล้วมีกลิ่นเหม็นขึ้นมา เราก็ควรจะ เรียกผู้ปกครองให้ไปดูไม่ควรไปดูเองนะคะ หรืออาจจะได้กลิ่นแก๊สรั่ว ก็ควรจะให้ผู้ปกครองไปดู หรือ อาจจะ เห็นปลั๊กไฟเกิดช็อตไฟช็อตแล้วมีไฟปะทุออกมา อันนั้นก็เป็นสัญญาณที่เตือนไฟว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นจากไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเราควรที่จะให้ผู้ปกครองมาดูแลนะคะ ห้ามเด็กๆวิ่งไปดูเองเพียงแต่เด็กๆวิ่งไปแจ้งผู้ปกครองให้ทราบว่าอาจจะเกิดอันตรายสิ่งแวดล้อมรอบบ้านเราเกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อเราได้ยินเสียงกระจกที่แตกดังเพร่งออกมาให้เด็กๆรีบออกจากตรงนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราห้ามไปเล่นกระจกจะทำให้ทำไมคะ กระจกบาดเราได้ค่ะ จะทำให้เลือดไหลถึงขั้นจะต้องเย็บเลยนะคะ และเมื่อเราได้ยินเสียงเพลงที่มีเสียงดังมากๆ เราไม่ควรไปอยู่ใกล้ในสถานที่ที่มีเสียงดัง เพราะจะทำให้แก้วหูเป็นอย่างไรคะ แก้วหูของเราอาจจะแตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปอยู่ในที่ใกล้ๆเสียงดังมากๆค่ะ จะเป็นเสียงที่ทำให้หูของเราเกิดการหนวกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องห่างจากเสียงที่ดังๆมากค่ะการปฏิบัติตนและการป้องกันภัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ เมื่อเด็กไปสถานที่ต่างๆกับผู้ปกครองอาจจะไปเที่ยว ไปไหว้พระ ไปเล่นน้ำ ไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปเที่ยวทะเล แล้วเด็กๆห้ามอยู่ไกลจากผู้ปกครอง ห้ามวิ่งออกไปไกลจากผู้ปกครองเพื่อไปดูความตื่นเต้น ไปดูสถานที่ต่างๆที่สวยงามด้วยตนเอง เด็กๆห้ามเลยนะคะ เราจะต้องอยู่ใกล้กับผู้ปกครองที่สุดให้ผู้ปกครองจูงมือหรือพาเราเดินไปดูสถานที่ต่างๆ ถ้าเราอยู่ไกลแล้วอาจเกิดพลัดหลง เด็กๆจะต้องไม่เจอหน้าผู้ปกครองแน่ๆเลย จะต้องอาจจะถูกจับตัวไป เพราะฉะนั้นถ้าเราพลัดหลงวิธีป้องกันคือให้เราไปหา คุณตำรวจค่ะ อย่าไปหาคนแปลกหน้าเด็ดขาด ไปดูดูที่คนที่ไว้ใจได้อย่างเช่น คุณตำรวจ ให้คุณตำรวจพาเราไปหาคุณพ่อคุณแม่ในทางที่ดี เด็กๆควรจะจำชื่อคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ หรือจำเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่ให้ได้นะคะ แล้วจะได้บอกคุณตำรวจให้โทรไปหาคุณพ่อคุณแม่ และมารับตัวเราไปค่ะ เมื่อเด็กๆอยู่เพียงลำพัง แล้วมีคนแปลกหน้า มาให้ลูกอมให้ขนม หรือให้ของเล่น หรือให้ของสิ่งต่างๆกับเด็กๆ เด็กๆควรจะรับจากคนแปลกหน้าไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ควรจะไปรับของคนแปลกหน้านะคะ เพราะคนแปลกหน้าอาจจะให้ของเราแล้วหลอกลวงจับตัวเราไป อาจจะไปทำอันตรายกับเราตัดแขน ตัดขา ให้เราไปนั่งขอทาน เพื่อนำเงินมาให้คนแปลกหน้า แบบนี้เราไม่ควรรับจากของจากของจากคนแปลกหน้านะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เราจะต้องดูให้ดี เราจะควรให้ผู้ปกครองซื้อให้ เราไม่ควรนำจากคนแปลกหน้ามาเป็นของตัวเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแนนก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการระวังตนจากอันตรายต่างๆ ให้เด็กๆปฏิบัติตามที่คุณครูแนนสอนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ